ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับนะ ในคลิปที่แล้วนะครับก็ได้ ถ่ายทำไปด้วยการวิธีเพาะเลี้ยง นะครับเพาะกบ นะครับทำยังไงให้กบออกไข่นะครับทำบ่อยังไงนะครับก็หลายท่านก็คงจะติดตามชมกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะนำเสนอลูกกบเลยนะครับตอนนี้กบเราพร้อมแล้วครับที่จะ จำหน่ายนะครับ ราคาไม่แพงครับ มีห้าบาทสี่บาทนะครับก็แล้วแต่ขนาดนะครับแต่กบที่นำจากผมไปนี่แข็งแรงทุกตัวครับ นะโอกาสรอดนี่ เยอะครับ ตีให้ไปเลยครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับผมอันนี้ก็คือบ่อพักนะครับ ที่นำกบที่มีสี่ขาแล้วนะครับเข้ามาพักไว้นะครับเพื่ออนุบาลแล้วก็ ทำให้มันได้อาหารเต็มที่สมบูรณ์นะครับกบจะได้โตเร็วครับนะถ้าอยู่ในที่กว้างๆนี่กบจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับนะเพราะว่ามันกว้างเกินไปกินอาหารไม่ทั่วถึงนะครับอันนี้คือบ่อที่หนึ่งครับนะชมกันก่อนนะครับบ่อที่หนึ่งครับ นะก็สมบูรณ์ครับตอนนี้ นะครับเอาถ่ายกันใกล้ๆเลยครับนะ นี่ครับ ครับอันนี้ก็บ่อที่สองครับ คือบ่อที่สองครับ ครับที่เห็นปะนี่ปะยางนี่ครับ อ่าผ้ายางรั่วครับไม่รู้อะไรปะครับเรือที่ปะรถมาปะ นะครับก็อยู่ได้ครับ อันนี้ก็อีกบ่อนึงครับบ่อที่สามครับนะฮะ ครับบ่อที่สามครับ นี่บ่อที่สี่ครับ อันนี้ก็เป็นบ่อที่สี่ครับพร้อมแล้วนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับทิ้งที่อยู่ไว้ให้นะครับสนใจก็มาสอบถามกันได้ครับอันนี้เราก็มาดูบ่อที่ห้ากันต่อเลยครับ นะครับบ่อที่ห้านี่ยังเล็กครับเพราะอันนี้มันเป็นรุ่นล่าสุดนะครับ แต่มันก็ยังมีตัวที่ใหญ่ กว่าเขาก็มีครับนะฮะอันนี้ยังไม่ได้คัดออกนะครับ นะครับเดี๋ยวต้องคัดกันอีกทีนึงนะครับคัดไม่ไหวตาลายครับ นะฮะอันนี้ดูบ่อที่ ตัวที่ ออกมาไข่พร้อมกันนะครับแต่อันนี้จะเป็นตัวเมื่อ มีขารุ่นแรกเลยครับนะฮะก็มีอยู่ ไม่เท่าไหร่นะครับก็เยอะพอสมควร นะครับใหญ่ดีนะครับ กบสมบูรณ์นะครับอย่างสมบูรณ์ครับ อ้วนปุ๊เลยครับนะฮะ อันนี้ คิดว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอดนะครับ นะครับดูกันครับนะนี่ครับน้ำเจาะแจ๊ะอย่างนี้เลยครับ ครับยังไม่หมดแค่นั้นหรอกครับนะฮะตอนนี้ลูกออสยังอยู่เยอะครับนะฮะในนี้ก็ยังมีครับนะฮะ ผมพยายามเพาะมันเรื่อยครับนะฮะ ครับผม มีบ้างนะครับ ตายก็เยอะครับลูกออสนะฮะ ผมเองก็ยังหาสาเหตุไม่เจออาจจะเป็นที่น้ำครับอ่าเดี๋ยวจะให้ดูแม่พันธุ์มันนะครับนี่วันนี้ก็จับมาพักฟื้นกัน นะครับเพราะเมื่อคืนเมื่อสองวันก่อนผมก็เพาะครับ เมื่อคืนผมก็เพาะแต่สองวันก่อนนั้น แทบไม่ได้เลยครับ เพราะว่าปล่อยอย่างเดียวไม่ได้เปิดเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่า นะครับไฟแฟลชไม่ได้ยิงครับนะฮะ กบมันก็เลยไข่นิดเดียวนะครับนี่พอพันครับนะฮะ ตอนนี้บ่อกำลังพัฒนาใหม่ครับนะฮะทำใหม่ครับ นะเดี๋ยวจะพาพาไปดูครับบ่อที่ผสมเมื่อสองวันก่อน ครับผมสำหรับบ่อนี้นะครับ ผสมไปเมื่อสองวันก่อนนะครับก็เป็นตัวแล้วครับนะฮะ นอนอยู่นะครับยังไม่ขึ้นครับ ยังคงนอนอยู่นะครับนอนอยู่ติดพื้นเลยครับ นะฮะไม่มากเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเพราะด้วยความขี้เกียจนะครับ <laughs> ไม่ได้ขยัน นะครับ เดินเป็นตัวแล้วครับนะนิดหน่อยครับอันนี้บ่อที่เพาะเมื่อคืนครับเดี๋ยวจะพาดูครับนะฮะ ครับผมนี่บ่อที่เพาะเมื่อคืนครับ ครับที่เห็นนั่นคือไข่ทั้งนั้นครับนะฮะ ครับไข่ครับ ครับที่เห็นดำๆนู่นนะครับที่ไกลๆนู่นนะครับ นี่ก็ไข่ครับนะฮะมันตีกันเมื่อเช้านี้เมื่อคืนเช้าตื่นสายครับจับกบออกช้าครับ มันกระโดดกันต้มตามต้มตามนะครับ ครับอันนี้ก็คงจะได้เยอะหน่อยแล้วครับนะฮะ ครับอันนี้ก็ไข่เม็ดดำๆนี่ครับเห็นเห็นอยู่นี่ครับ นี่ครับไข่ที่สมบูรณ์ครับ นะครับนี่มันเมื่อเช้าจับแม่ออกเมื่อเช้าจับพ่อออกเมื่อเช้าครับ เดี๋ยวตอนพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ก็ออกจากไข่แล้วครับลงมานอนกับพื้นแล้วครับ นะฮะวันเดียวก็ลงนอนกับพื้นแล้วครับ นะฮะอันนี้ให้ดูไข่ที่ลอยติดอยู่ตาม ต้นไม้เทียมนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับนะฮะตามที่อยู่นี้เลยนะครับ ชัดหรือเปล่าไม่ทราบครับเอาครับผมเอาเอาให้ชัดๆหน่อยครับ นะครับ นะครับมงคลเลขาขำครับนะฮะบ้านโคกพรม อำเภอโคกพรม นะครับ ตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทยนะครับ ครับถ้าจะคุยกันทางไลน์ก็ตามนี้เลยครับนะฮะที่อยู่ไลน์มีพร้อมครับหมายเลขโทรศัพท์ครับนะ สามารถติดต่อได้สองเบอร์ครับนะครับ Gmail นะครับเข้ามาทักคุยกันนะครับ ยังไงก็ถูกใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับติดตามเลยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับราคาไม่แพงครับก็มีสี่บาทห้าบาทนะครับแล้วแต่ขนาดนะฮะ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณแค่นี้ครับอย่าลืมติดตามกันนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ